สามแต้มครับ กดหนึ่งนินสองครับ ไปไปต่อครับท่านผู้ชม โอ้ลกนิดนึงนะครับ โอ้สามแต้มได้อาหารเย็นแล้วครับ กดหนึ่งนินสอง ไปดูอีกหกหลังครับ มาดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เข้าป่าหาอยากให้กินครับ โอ้โหเสียงดิ้นทางโน้น น้ำกระเพื่อมเลย ป่าอะไรเนาะ ได้ยินเสียงดิ้นแล้วครับ โอ้โห ทางโน้นโดนแล้วครับ น้ำกระเพื่อม ทางนี้ก็ดึง โอ้โห หลังนี้ไม่โดน หลังนี้ไม่โดนแต่เบ็ดทางโน้นมีอาการ หลังนี้ไม่โดนครับ หลังนี้ไม่โดนแต่หลังโน้นมีอาการ ดูทางนี้หน่อยครับ ทางนี้มีอะไรไหม ทางนี้นิ่ง แต่ไปดูหลังโน้นก่อนครับ หลังโน้นมีอาการละ โอ้หลังนี้มีอาการครับท่านผู้ชม โอ้เบ็ดขาดครับ โอ้โห เห็นไหมครับนี่ เห็นแต่ตัวเบ็ดแต่เบ็ดขาด โอ้โหวิ่งมาไม่ทัน โอ้โห เสียดาย พลาดเป้า โอ้เสียดายมากเอามาดูทางหลังเลยดีกว่าครับ โอ้โห เบ็ดขาด ทางนี้เป็นไงบ้าง เงียบ หลังนี้นิ่ง ไม่มีอะไรครับ โอ้เบ็ดขาดเป็นไปได้ไง หลังนี้แล้วครับ หลังนี้ก็นิ่ง เฮ้ย ไปดูหลังนี้ ดูสิ เป็นไงบ้าง โอ้โห ไม่มีอะไรครับ ไปดูหลังโน้นครับที่สุดท้าย เฮ้ยหลังนู้นมีอาการครับ เฮ้ยเฮ้ย หลังนู้นมีอาการ หลังนี้มีอาการครับเฮ้ย ดิ้นดิ้น ดิ้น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 ปลาอะไร ปลาอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ดินครับดินดินดิน หลังนี้ดินครับโอ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวปลาขึ้นครับหลังนี้มีอาการ